ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง เขาวิ่งไล่เตะลูกบอลบนสนามดินแดง ไม่มีรองเท้า ไม่มีสนามหญ้า แต่มีบางสิ่งที่ล้ำค่ากว่าความฝันนะ ทุกเช้าเขาออกมาฝึกคนเดียว ใช้ขวดน้ำแทนกรวย ฝึกเลี้ยงบอลจนเหงื่อท่วมตัว เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยถอย เพราะเขาเชื่อว่าถ้าอยากเก่งต้องเริ่มที่ใจ จนวันหนึ่งเขาเดินทางไกลเพื่อขอคัดตัว แต่กลับถูกปฏิเสธ เพียงเพราะเขาไม่มีชุดที่ดี ไม่มีรองเท้าเหมือนคนอื่น เด็กคนอื่นได้ลงสนามส่วนเขา ได้แค่ยืนดู แต่เขาไม่ยอมแพ้ ฝนตกหนักเขาก็ยังฝึก ฝึกบนดินเปียกเท้าเปล่า ฝึกเพราะเขาเชื่อว่าถ้าฝันของเราไม่หยุด เราก็ไม่ควรหยุดฝัน และแล้วโอกาสก็กลับมาอีกครั้ง เขาได้เข้าคัดตัวอีกสโมสรหนึ่ง ครั้งนี้เขาได้ลงสนาม ได้โชว์ฝีเท้า แต่เขาคือคนที่เล่นด้วยหัวใจที่สุด และเขาได้รับเลือก จากนั้นเขาได้ลงแข่งจริงในสนามใหญ่ใส่เสื้อทีม รองเท้าคู่แรกของชีวิต ยืนอยู่กลางสนาม ท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้คน เด็กชายที่เคยถูกปฏิเสธ วันนี้ได้ยืนในฝันของตัวเองหลายปีผ่านไป เขาเติบโตขึ้นและวันนี้เขาชูถ้วยแชมป์คนทั้งสนามตะโกนเรียกชื่อเขา ไม่ใช่เพราะเขาโชคดีแต่เพราะเขาไม่เคยเลิกพยายาม